ารเสริมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเช้านี้ก็จะใช้นี่ก่อนนะครับอะมิโนพลัสรวมกับซูเปอร์ฮีโร่ นะครับสีทองนะครับ อันนี้ก็จะใช้สำหรับให้อาหารทางใบก่อนนะครับ เพราะว่า นะครับ วันนี้อยากจะให้นาข้าวครับนาข้าวนะครับ2 ลิตรต่อนา1ไร่ครับ ก็ประมาณ 20 ซีซีถึง 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ วันนี้ 200 ลิตรก็จะใช้ประมาณ 300 ซีซีนะครับ ก็เกือบประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ ค่อนๆขวดนะครับ ประหยัดมากเลยนะครับ ก็ประโยชน์นะครับอะมิโนพลัสช่วยให้นะครับ การแตกรากกิ่งใบและการแตกกอนะครับทำได้เร็วขึ้น ช่วยเพิ่มความสามารถนะครับในการเคลื่อนย้ายพลังงานและ ธาตุอาหารนะครับในระดับเซลล์พืชนะครับได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ และช่วยนะครับ ปรับโครงสร้างนะครับปรับโครงสร้าง นะครับให้ดินมีความอ่อนนุ่มนะครับ โดยนะครับมีเอนไซม์เป็นตัวช่วย นะครับในการ ทำกับอินทรีย์วัตถุนะครับ มาดูประโยชน์ของอะมิโนพลัสนะครับ อะมิโนพลัสนั้นนะครับเขามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ในทุกระยะของต้นพืชนะครับ ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ช่วย นะครับในการ สร้างนะครับในการสร้างเนื้อเยื่อ และขยายโครงสร้าง นะครับของพืชนะครับ และผลผลิตของพืช เพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับเนาะเร่งโต นะครับ เร่งใบเขียวนะครับ ตัวนี้เร่งใบเขียวด้วยนะครับ เร่งรากแตกกอขยาย กอเร่งสีดอกออกผลนะครับ เร่งให้พืชสร้างฮอร์โมนนะครับเนาะอันนี้ที่เป็นประโยชน์นะ และยังส่งผลให้มีการซ่อมแซมโครงสร้างของพืชนะครับ และ การต้านทานต่อโรคแมลง หรือภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับอย่างรวดเร็ว ช่วยส่งเสริมการผสมละอองเกสร นะครับ และการติดผลทำให้ขั้วเหนียว นะครับดอกผล ไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ อุดมไปด้วยสารอาหารสารปรับปรุง นะครับเกี่ยวกับคุณภาพของดินนะครับทำให้ โครงสร้าง ของดินมีความเหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืช และจุลินทรีย์ในดินด้วยนะครับ ช่วยในการสร้างสังเคราะห์แสงนะครับสังเคราะห์แสง ของต้นพืชนะครับ และบังคับ การนะครับเปิดปิดปากใบของพืช นะครับ เพื่อลดการ สูญเสียน้ำนะครับก็คืออะมิโนพลัสสูตรพิเศษปลอดภัยใช้ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้นนะครับ มีอะมิโนโปรตีน วิตามิน และสารที่สำคัญ ต่างๆของพืชนะครับ ช่วยฟื้นฟูบำรุงพืชให้แข็งแรงสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว ช่วยกระตุ้นการติดดอกออกผลขั้วเหนียวครับไม่หลุดร่วงง่าย ช่วยให้พืชสร้างพลังงานนะครับได้เร็วในภาวะที่ขาดพลังงาน ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนพืชนะครับ และเคลื่อนย้ายไปยังรากลำต้นใบ ยอดดอกผลได้ดี นะครับ ช่วยลดสภาวะความเครียดจากสภาพอากาศ การตัดแต่งกิ่ง หรือถูกทำลายจากศัตรูพืช ช่วยนะครับในการ สังเคราะห์แสงและดูดซับอาหาร ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ มีส่วนช่วยในการ นะครับกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆให้กับพืชด้วย สามารถนะครับใช้เสริมร่วมกับ สารที่เป็นชีวภาพหรือทาง นะครับอื่นๆทางดินได้อย่างดีนะครับ ส่งเสริมจุลินทรีย์ นะครับและสิ่งมีชีวิตในดินเพิ่มจำนวนและเป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ อันนี้ก็ ประมาณเกือบขวดนะครับ300 ซีซีนี้ก็สามารถใช้ได้กับน้ำ200 ลิตรเลยนะครับ วันนี้ก็จะให้อาหารทางใบนะครับ ช่วงแรกผสมกับตัวผงเปลี่ยนชีวิตนะครับ ของพืชด้วยนะครับ ต้นดอกใบสมบูรณ์นะครับ ผลดก นะครับ ทิดเป้สีทอง มีธาตุอาหารสำคัญนะครับ ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนะครับลำต้นแข็งแรง ช่วยสะสมอาหารกระตุ้น นะครับการออกดอกเพิ่มผลผลิต เพิ่มน้ำหนัก ช่วยต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ด้วยครับ1ซองก็200 ลิตรครับวันนี้นะครับ เราก็จะใช้นะครับ เจ้าโปเกมอนนะครับโดรนนะครับของ บัค นะครับเนาะของบัคอเวเรานะครับ ก็ ใช้แบบประหยัดนะครับ ก็เป็น กำลังเตรียมนะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จแบตเตอรี่ วันนี้เราก็จะชาร์จแบตที่บ้านครับ บ้านก็นะครับติดนาตรงนี้ครับ เราก็จะใช้ นะครับพ่นนะครับฉีดพ่นในช่วงเช้านี้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงสายๆเราก็จะ ให้อาหารที่เป็นปุ๋ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียม นะครับเนาะเตรียมน้ำ เตรียมผสมนะครับ แล้วเราชาร์จแบตเสร็จก็จะนะครับ ขึ้นบินพ่นได้เลยนะครับ สวัสดีครับ